Something wrong. <laughs> Okay, the first one, thoughts on today's match.
ครับก็วันนี้เราเจอไทยกันเองครับก็เราซ้อมกันด้วยกันอยู่แล้วเรารู้แผนการกันอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าใครผิดพลาดน้อยกว่ากันแล้วก็สามารถทำเกมบุกได้มากกว่ากันครับ
Okay, second one is after facing your Thai team for the second time, what do you think they can improve to carry on?
ก็สิ่งที่อยากจะฝากถึงเอ็มเฟรมนะคะที่จริงก็น้องสองคนเขาก็มีจุดแข็งอยู่แล้วแล้วก็มีข้อดีข้อเด่นของเขาอยู่แล้วค่ะก็อยากให้พัฒนาต่อไปก็ยังไงก็ซ้อมด้วยกันก็ได้เรียนรู้กันอีกแล้วค่ะ
Okay, that one is you seem to be the favorites to win the tournament. Do you think that matters to you, and do you feel pressure to win the title after the last minute tournament?
ครับก็สำหรับความกดดันหรือความคาดหวังคือเราก็ไม่ได้เราไม่ได้มีจุดนั้นเราพยายาม ทำแต่เราให้เต็มที่ใช้สิ่งที่ซ้อมมาให้ได้มากที่สุดแค่นั้นพอครับไม่ได้มากดดันตัวเองครับ
ก็ฝากแฟนๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้ป้อกับบาสด้วยนะคะก็พรุ่งนี้ก็รอบ8แล้วก็ทำเต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ